สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่ออสูรกายวิปริตอุบัติขึ้น และไล่เขมือบมนุษย์อย่างบ้าคลั่ง เหล่าคนที่เหลือรอดจึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์กับ Attack on Titan ผ่าพิภพไททัน เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนหน้านี้ อสูรกายวิปริตปรากฏตัวขึ้น มันคือยักษ์ไททัน พวกมันกินมนุษย์จนเกือบจะหมดโลก เหล่ามนุษย์ที่เหลือรอดจึงสร้างกำแพงสูงเฉียดฟ้า คือวอมาเรีย วอโรเซ และวอซีนา เป็นกำแพงสามชั้น เพื่อหลบหนีจากยักษ์ไททัน และอยู่อย่างสงบสุขมาหนึ่งร้อยปีแล้ว แต่จู่ๆไททันขนาดมหึมาก็ปรากฏตัวขึ้น ไม่เคยมีบันทึกว่ามีไททันที่ใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ ไททันมหึมามันเตะกำแพงวอมาเรียจนทะลุ เศษหินลอยกระจัดกระจายเต็มท้องฟ้า อย่างกับอุกกาบาตตกยังไงอย่างนั้น และสิ่งที่ทุกคนกลัวก็เกิดขึ้น เหล่าไททันวิปริตไหลทะลักเข้ามาในกำแพงแล้ว ทุกคนหวาดกลัวต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิต เอเลนเห็นคุณแม่ถูกไททันวิปริตจับกินไปต่อหน้า พวกไททันไล่เขมือบมนุษย์อย่างบ้าคลั่ง มองไปทางไหนก็มีแต่เสียงกรีดร้อง ผู้คนจากวอมาเรียต่างพากันอพยพไปยังเขตทรอส เป็นส่วนที่ยื่นออกมาของวอโรเซ่ แต่แล้วทันใดนั้นไททันตัวนี้ก็โผล่มา มันมีกระดูกหุ้มอยู่ทั่วทั้งร่าง มันคือไททันเกราะนั่นเองครับ ไททันเกราะวิ่งเต็มสปีดพุ่งชนประตูเขตทรอสจนทะลุ จากเหตุการณ์นี้มนุษยชาติถูกไททันเขมือบไปกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิต เป็นจำนวนที่เยอะมาก วอมาเรียที่ถูกไททันเขมือบนั้น เป็นแหล่งเพาะปลูกทางการเกษตรและปศุสัตว์ส่งผลให้เหล่ามนุษย์ขาดแคลนเสบียงอาหารต้องอยู่กันอย่างอดอยากปากแห้ง หนึ่งปีต่อมาภาครัฐมีคำสั่งให้เหล่าผู้อพยพจำนวน สองแสนห้าหมื่น ชีวิต ไปต่อสู้กับยักษ์ไททันเพื่อยึดวอมาเรียกลับมาให้ได้ มันไม่ต่างกับการส่งมนุษย์ไปให้ไททันเขมือบเลยสักนิด แผนการนี้ล่มไม่เป็นท่า และจาก สองแสนห้าหมื่น ชีวิตรอดกลับมาเพียง หนึ่งร้อย คนเท่านั้น เอเลน มิคาสะ และอามิน ครอบครัวของพวกเขาถูกไททันกินไปหมดแล้ว ทั้งสามตัดสินใจสมัครเป็นทหารเพื่อล้างแค้นและกำจัดไททันให้หมดไปจากโลก และที่หน่วยฝึกทหารนี้ทั้งสามก็ได้เจอกับไรเนอร์บราวน์ เบลทูธฮูเวอร์ แอนนี่เลออนฮาร์ต แจน โคนี่ ซาชา คริสตา มาโก และยูมิน การฝึกฝนในหน่วยทหารเป็นการฝึกที่หนักมาก เพราะศัตรูคือยักษ์ไททันจะมาประมาทไม่ได้ คนที่ฝีมือโหดโดดเด่นกว่าชาวบ้านมีอยู่เพียงน้อยนิด ที่เก่งจริงๆก็จะมีมิคาสะ แอนนี่ ไรเนอร์ และเบลทูธ นอกนั้นก็ยังมีพวกติ่งตองแบบซาชากับคอนนี่ เวลาต่อมาในที่สุดการฝึกของเหล่าทหารฝึกหัดก็เสร็จสิ้น โดยในขณะที่พวกเอเลนประจำการอยู่บนวอโรเซ่ จู่ๆไททันมหึมาก็โผล่มาอีกแล้ว ไททันมหึมาเตะกำแพงวอโรเซ่จนทะลุ ตลอด ห้า ปีที่ฝึกฝนมาอย่างหนักก็เพื่อศึกนี้ ใครมันจะไปยอมแพ้ เอเลนเข้าต่อสู้กับเจ้าไททัน แต่ในขณะที่จะฟันจุดอ่อนตรงต้นคอของมันนั้น ไททันมหึมาก็ปล่อยไอความร้อนก่อนที่มันจะหายตัวไปอีกแล้ว ไททันมหึมาทำลายประตูวอโรเซ่และทำลายปืนใหญ่ด้วย เห็นได้ชัดว่ามันโจมตีแบบมีแบบแผน เจ้านี่มันมีสติมีความคิด แต่มนุษย์เองก็ไม่ได้กากเหมือน ห้า ปีที่แล้ว ตอนนี้ทุกคนฝึกฝนเตรียมความพร้อมและเก่งกว่าเดิมมาก แต่ถึงกระนั้นฝูงไททันวิปริตก็มีจำนวนมาก และยากที่จะสู้ หากไม่โจมตีจุดอ่อนตรงต้นคอของมันนั้น ก็ไม่มีทางฆ่ามันได้ และพวกมันบุกเข้ามาในวอโรเซแล้ว ไททันวิปริตพวกนี้คาดเดาพฤติกรรมยาก มันเคลื่อนไหวเหมือนกับคนบ้า เราไม่รู้เลยว่ามันจะมาไม้ไหนกันแน่ ไททันวิปริตกระโดดงับจนเอเลนขาขาดเลยล่ะครับ ส่วนอามินก็กำลังจะโดนเขมือบลงท้อง แต่เอเลนไม่ยอมแพ้ เขาพุ่งเข้าไปในปากไททัน คว้าแขนอามินไว้ เหวี่ยงอามินออกมาจากปากไททัน ก่อนที่เอเลนจะโดนไททันเขมือบเข้าไปแล้ว ต่อมาไม่นานนัก มิคาสะก็มาถึง และแม้เธอจะรู้ว่าเอเลนโดนเขมือบไปแล้ว แต่เธอใช้ความเข้มแข็งข่มความเสียใจไว้ เอเลน มิคาสะและอามิน สามคนนี้ผูกพันกันมาก แม้จะข่มความเสียใจไว้ แต่ลึกๆ มิคาสะโกรธจนขาดสติแล้ว เธอลืมคิดไปว่า อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติของเธอเหลือแก๊สอยู่เพียงน้อยนิด และตอนนี้มันก็ใช้การไม่ได้แล้ว และในขณะที่มิคาสะกำลังจะโดนเขมือบนั้น ไททันตัวนี้ก็โผล่มาช่วย ไททันลึกลับที่ร่างกายเต็มไปด้วยมัดกล้าม มันแตกต่างจากไททันวิปริตมาก ไททันวิปริตจะเคลื่อนไหวและต่อสู้เหมือนกับคนป่วยจิตหรือคนบ้า แต่ไททันตัวนี้กลับเคลื่อนไหวโดยใช้ทักษะการต่อสู้ของมนุษย์ มันคือไททันจู่โจมนั่นเองครับ แต่การต้องสู้กับฝูงไททันวิปริตที่มีจำนวนมาก ทำให้พลังในการรักษาลดลงไปมาก อวัยวะต่างๆแทบจะไม่กลับคืนสภาพ ไททันจู่โจมกำจัดพวกวิปริตที่อยู่แถวนั้นจนหมดเกลี้ยง ก่อนที่มันจะล้มและค่อยๆสลายไปแล้ว และสิ่งที่ออกมาจากต้นคอของไททันตัวนี้ทำให้ทุกคนถึงกับช็อก คนที่ออกมาจากต้นคอไททันจู่โจมก็คือเอเลนนั่นเองครับ ขาและแขนที่ถูกไททันกินก่อนหน้านี้ก็งอกกลับมาด้วย หลังจากกลับเป็นมนุษย์เอเลนก็จำอะไรไม่ได้ รู้ตัวอีกทีพวกเขาก็โดนกองกำลังรักษาการปิดล้อม ไม่เคยมีใครเห็นมนุษย์กลายเป็นไททัน แถมยังกลับคืนร่างมนุษย์ได้ เอเลนอาจจะเป็นพวกไททันที่แฝงตัวปะปนอยู่กับมนุษย์ นั่นคือสิ่งที่กองรักษาการคิด พวกเขาคิดจะกำจัดเอเลนทิ้ง ทันใดนั้นความทรงจำในตอนที่คุณพ่อฉีดบางอย่างเข้ามาในตัวเอเลนก็ผุดขึ้น เอเลนแปลงร่างเป็นไททันและยกแขนมากำบังกระสุนปืนใหญ่ไว้ กองกำลังรักษาการกะจะยิงถล่มซ้ำ แต่แล้วทันใดนั้น ผู้บัญชาการพิกซิสก็เข้ามาห้าม เพราะเขาคิดว่าพลังของเอเลนจะต้องมีประโยชน์แน่ๆ เอเลนจำได้ว่าคุณพ่อบอกว่าความลับทั้งหมดของพลังไททันที่เขาถือครองนั้นถูกเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินใต้พื้นบ้าน พิกซิสสนใจแผนของอามินมาก นั่นคือให้เอเลนแปลงร่างเป็นไททันและแบกหินไปปิดรูที่ประตูเขตทรอส แม้เอเลนจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าหากแปลงร่างเป็นไททันและจะคุมสติได้ไหม แต่มันไม่มีทางเลือก มีแต่ต้องลงมือทำแล้ว แผนคือกองทหารจะทำการล่อไททันให้ไปกระจุกรวมกันไว้ เอเลนอาศัยจังหวะนี้แปลงร่างเป็นไททันและแบกหินไปปิดรูที่ประตูเกตทรอส แต่สิ่งที่ทุกคนกลัวก็เกิดขึ้น เมื่อแปลงร่างแล้ว เอเลนกลับคุมสติเอาไว้ไม่ได้ เขาอาละวาดโจมตีใส่มิคาสะอย่างบ้าคลั่ง แต่แล้วในที่สุดอามินก็พูดดึงสติเอเลนกลับมาได้ เอเลนทำการแบกหินก้อนใหญ่ยักษ์เดินไปทางประตูเขตทรอส เหล่าทหารต่างต่อสู้และคุ้มกันเอเลนสุดชีวิต ทหารมากมายยอมพลีชีพเพื่อภารกิจครั้งนี้ และในที่สุดเอเลนก็ปิดประตูเขตทรอสได้ หลังจากปิดประตูได้ก็เหลือเพียงกำจัดไททันที่อยู่ในกำแพงเขตทรอส กองทหารกระหน่ำยิงปืนใหญ่ถล่มไททันเป็นเวลาหนึ่งวันเต็ม ในที่สุดก็กำจัดพวกมันจนหมดเกลี้ยง มนุษยชาติเอาชนะไททันได้เป็นครั้งแรก เวลาต่อมาการที่เอเลนเป็นมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นไททันได้ทำให้ทุกหน่วยต้องการตัวเขา กองทหารสารวัตรต้องการเอเลนเพื่อนำไปชำแหละและศึกษา ส่วนกองทหารสำรวจของผู้บัญชาการเออร์วินต้องการพลังของเอเลนเพื่อกอบกู้วอร์มาเรียกลับมาให้ได้ หัวหน้าทหารลีวายแอคเคอร์แมนมีแผนนั่นก็คือเขาจะกระทืบเอเลนจนกว่าจะโงหัวไม่ขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าเอเลนคุมพลังไททันได้ และไม่ได้เป็นอันตรายอย่างที่พวกกองสารวัตรคิด ด้วยเหตุนี้เบื้องบนจึงตัดสินให้กองกำลังสำรวจดูแลเอเลนครับ โดยทหารฝึกหัดที่อาสาเข้ากองกำลังสำรวจนั้นมีเพียงน้อยนิด แต่เป็นหยิบมือที่มีคุณภาพเต็มเปี่ยมด้วยใจที่คิดจะต่อสู้เพื่อปกป้องมนุษยชาติ ผู้บัญชาการของกองกำลังสำรวจเออร์วินสมิธเป็นคนที่ฉลาดมาก อธิบายให้เข้าใจง่าย เออร์วินก็เหมือนขงเบ้งนั่นแหละครับ ภารกิจต่อไปของทีมสำรวจนั้น คือเดินทางไปยังห้องใต้ดินใต้บ้านของเอเลนที่เขตชิกันชินะ ที่ซึ่งเก็บซ่อนความลับพลังไททันที่เอเลนถือครองนั่นเองครับ แล้วพบกันเร็วๆนี้ใน อี พี ต่อไปนะครับ ตัวอย่าง อี พี หน้ากองกำลังสำรวจต้องปะทะกับไททันสาวสวยหุ่นสะบึมบลกักที่ดุดันไม่เกรงใจใคร และความแข็งแกร่งของชายผู้เก่งกาจที่เป็นดั่งฝันร้ายของเหล่าไททัน ก็จบกันไปแล้วครับกับ Attack on Titan ผ่าพิภพไททัน เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย